มันต้องใช้สองความตายเพื่อรักษาความลับนี้เอาไว้ ความจริงนี้เป็นดังความเก่าแก่ดังเวลาของมัน และโหดร้ายกว่านั้นหลายขุม มันเป็นความจริงที่จะมองข้าทำลายความสัมพันธ์ของลีเจียนลง และนี่เพื่อความจริงว่าข้ามายืนอยู่ตรงนี้ ที่ปลายดาบของข้าชี้นิ่งไปยังที่คอของ brother นามของเขาคือฮาคาเอล และนี่จะเป็นหนสุดท้ายที่ข้าจะได้เอ่ยชื่อของเขา เขานั้นเป็นนักรบผ่านศึกผู้ทรงเกียรติแห่ง Sanguinary Guard แชมเปี้ยนผู้แข็งแกร่งแห่งบาอัลแต่โชคชะตานี้จะลิบทุกสิ่งที่เขาได้ต่อสู้เพื่อมัน ทุกผลงาน ทุกชัยชนะ และความภาคภูมิของเขาจะถูกลืม เขาจะไม่ถูกฝัง และชื่อของเขาจะไม่ถูกบันทึกในบทสวดสรรเสริญของเหล่าวีรบุรุษ เขาจักตายที่นี่ เขาจักตายอย่างสมบูรณ์ และราวกับอดีตอันยาวนาน เขาจะจากไป ไม่มีใครจดจำ ไม่มีใครเศร้าโศกา ต้องยกให้เขาเรื่องหนึ่ง เขายอมรับชะตากรรมนี้เอง เขายืนต่อหน้าข้า ยกคางตนเองให้สูง เปิดจุดตายที่คออย่างชัดเจน มือทั้งสองอ้าออกอย่างผ่าเผย แต่ดวงตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ในตาของเขาดำสนิท พร้อมที่จะยอมรับ เขารับรู้ถึงความลังเลของข้า หน้าที่ร้องขอสิ่งนี้แอสคาริออน เขาขอข้า จงอย่าได้หมิ่นเกียรติของข้าด้วยความสงสารหรือความลังเลเลย ข้าพยักหน้า โลหิตจะเก็บเจ้าเอาไว้ คมดาบของข้าตัดเอาศีรษะของเขาออกจากบ่าในการฟันเพียงหนเดียว เขาตายก่อนที่ร่างของเขาจะล้มลงถึงพื้นด้วยซ้ำ ข้ากัดฝืนความโศกาที่ไหลอยู่ในคอของข้า และหันไปยังแซงกวินารีการ์ดอีกตนที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ อาราทรอน ปากของเขานั้นยังปิดสนิท ดวงตาของเขาจับจ้องไปยังคบเพลิงที่อยู่ในมือ มันดูเหมือนว่ามันไม่เหมาะสมเลยที่ชะตากรรมและไม่มีอย่างอื่นที่จะมาตัดสินแล้วว่าใครจะมีชีวิตอยู่หรือมาตายที่นี่ เขาพึมพำอย่างลังเล หากเราตกลงกันด้วยใบดาบ มันคงเป็นข้าที่นอนอยู่ตรงนั้น ข้าเก็บดาบของข้าเข้าฝัก ผลงานของเจ้านำพาเจ้ามายังที่ห้องแห่งนี้ เชกเช่นเดียวกันกับเขาข้าย้ำเตือน แต่ในยามท้ายอาราทรอน ทักษะและความศรัทธาเท่านั้นที่แบกเรามาได้ไกลเพียงนี้ ทุกคนล้วนต้องอยู่ภายใต้โชคชะตา หน้าของอาราทรอนปรากฏรอยย่น แม้ว่าเขาจะไม่เอ่ยสิ่งใด มันเป็นสิ่งที่หายากยิ่งสำหรับนักรบที่จะยอมรับว่าชีวิตของเขานั้นไม่ได้เคยอยู่ในมือของเขาเอง แต่พวกเราทั้งคู่ก็ล้วนเห็นกระสุนที่พรากชีวิตผู้อื่นอย่างที่ไม่ได้เล็ง ข้านั้นไม่ให้เวลาเขาในการไตร่ตรองถึงความเป็นไปได้นั้น และจงอย่าพลาด นับจากนี้เป็นต้นไป เจ้าเองก็ถือว่าตายไปแล้วเช่นเดียวกับเขา นามของเจ้าจะไม่มีวันได้ถูกเอ่ยหรือถูกได้ยิน ชีวิตของเจ้าถือว่าจบสิ้นไปแล้วเช่นเดียวกัน แม้นคมดาบของข้าหาได้ฉีกเฉือนเนื้อหนังของเจ้า ชะตาของเจ้าได้ถูกปิดผนึกเอาไว้ด้วยความรุ่งโรจน์และการล่วงหล่นของค้อนอาร์ติฟิเซอร์ ข้าเดินไปยังกองไฟที่กำลังแผดเผาในหัวมุมของห้อง และยื่นมือเข้าไปในกองเพลิงเพื่อหยิบหมวกเกราะในนั้นออกมา เปลวเพลิงแผดเผาถุงมือของข้ายามที่ข้ายกมันขึ้น มันคุกกรุ่นอยู่อย่างแผ่วเบา และเหมือนความโกรธาตอนที่ข้าสัมผัส ส่วนใบหน้าของมันเป็นหน้ากากอันแสนซับซ้อน เป็นตัวที่ทำเลียนแบบขึ้นมา เป็นชิ้นเดียวกันที่สวมโดยบิดาของพวกเรา ท่านองค์จักรพรรดิแซงกวิเนียส ข้าทำความเคารพมันอยู่พักใหญ่ หวาดหวั่นต่องานสร้างของมัน ท่านไพรมาร์คได้สลักสลามันออกมา ด้วยมือของท่านเอง เจ้าพร้อมหรือไม่ ข้าถาม หันกลับไปหาอาราทรอน อาราทรอนพยักหน้า คุกเข่าลงต่อหน้าข้า ข้าจับเข้าไปที่หลังศีรษะของเขา ยึดมันไว้ให้มั่น โลหิตจะเสริมกำลังแด่เจ้า เพื่อคงเอาไว้ตลอดกาล ข้าเสริมด้วยความเคร่งขรึม ก่อนจะกดตัวหน้ากากนั่นเข้าไปยังใบหน้าของเขา อากาศมันเปลี่ยนไป ความรู้สึกมันพร้อมจะระเบิด การต่อสู้มันอยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อม โลหิตอาจจะหลั่งไหล และพันธมิตรที่แสนยากลำบากของเหล่าบราเธอร์อาจจะพังทลาย กำแพงของปราการแห่งนี้สามารถถล่มลงมาได้ อิมพีเรียมเซคันดัสอาจจะล่มสลาย และพร้อมกับมัน สิ่งที่เป็นสิ่งเหลือของแผ่นดินขององค์จักรพรรดิ ข้าเข้าไปขวางซาดอนคาราซิซอน ขณะที่เขานั้นพยายามใช้กำลังฝ่าการขวางของเนเรียลและเมา ความโกรธาเต็มเปี่ยมในเลนตาของเขา อย่ามาขวางทางข้าเจ้าพวกยมทูต เขาสบถข้าจะไม่เอ่ยอีกขน ข้าเดินเข้าไปใกล้ พยายามให้เสียงของข้าไม่หนักจนเกินไป เจ้าจะยอมให้ตัวเจ้าเองกลายเป็นตัวเร่งความพินาศเยี่ยงนั้นหรือ Brother อะไรของเจ้า จะพูดความคิดของเจ้าเองแอสคาเรออน ข้าชี้ไปยังแถวของเหล่า Sanguinary Guard ที่ยืนเรียงกันเป็นแนวกว้างของห้องโถงแห่งนี้ มองไปรอบๆเจ้าสิ มันเป็นแนวเส้นบางๆของเหล่านักรบเกราะทองคำที่ส่องสว่างในขณะที่นักรบของข้าพยายามดันกลับการผลักของเหล่านักรบ Legionary ตนอื่น เพื่อเข้าไปหาองค์จักรพรรดิแซงกวิเนียส เรายืนอยู่บนคมมีด แต่ไปด้วยความไม่แน่นอน ความไร้เหตุไร้ผลและความไม่เชื่อใจล้วนต่างเป็นศัตรูที่เรานั้นไม่มีอาวุธจะไปเอาชนะได้ สิ่งที่ท่านลอร์ดกริมานสร้างขึ้นมานั้นเป็นอาณาจักรที่แสนจะเปราะบาง ขอแค่อิฐเพียงก้อนเดียวที่ถูกทำลายลงจากความโกรธาของเจ้า มันจะลงมาพร้อมกับรากฐานของมันที่จะดึงทั้งโครงสร้างลงมาจนหมดสิ้น ไอรอนแฮนด์ตนนั้นเริ่มจะเห็นในแบบเดียวกันกับที่ข้าเห็น สงครามผลใหม่ที่ใกล้กำลังจะก่อตัว ข้าวางมือของข้าลงบนหัวไหล่ของเขา เจ้าอยากให้ไอ้ชั่วฮอรัสมันดีใจจากการกระทำของพวกเราหรือเปล่าล่ะ เขาก้าวถอยหลัง ความอับอายทำให้เขาหลบสายตาลงต่ำ ความเกรี้ยวกราดของเขานั้นถูกลืมเลือน เรานั้นยืนที่นี่เป็นวันไม่มีใครรับฟัง ท่านลอร์ดแซงกวิเนียสต้องไม่ควรเพิกเฉยต่อลีเจียนที่10แน่นอนว่าไม่ ข้าทำให้เขามั่นใจ เจ้าจะได้ถูกพบ แต่หาใช่ตอนนี้ แล้วเป็นยามใดข้าขอไป เสียงข้อความสั่งการดังทะลุห้องโถง และมันได้กลบเสียงของข้าไป ไปบอก Brother แซงกวิเนียสว่าข้าจะเข้าไปคุยกับเขา ข้านั้นรับรู้ได้ทันทีแล้วว่าเสียงนั้นเป็นผู้ใด น้ำเสียงที่คุกคามแฝงความอ่อนโยนเป็นหนึ่งในเสียงที่ข้านั้นคุ้นเคย ข้ายึดตัวให้มั่น และหันไปเผชิญหน้ากับพญาราชสีห์ไพรมาแห่งดาร์กแองเจิลที่ใส่เกราะเต็มตัว มือหนึ่งถือหมวกเกราะของเขา อีกมือประคองด้ามจับดาบของเขา รอบตัวเขานั้นคือเหล่านักรบผ่านศึก10 ตนในชุดเกราะเทอร์มิเนเตอร์ ข้าพูดตอบด้วยความมั่นใจเต็มที่เท่าที่เห็นสมควรเมื่อต้องพูดกับลอร์ดแห่งลีเจียนอื่น เรื่องอื่นนั้นจะดึงความสนใจจากองค์จักรพรรดิแซงกวิเนียส ยามที่เขานั้นอยู่ข้าบัดเดียวนี้ผู้บัญชาการ ร่างของไลออนยืนตั้งงานเหนือตัวของข้า ดุจดังไพรมาตนอื่น เขานั้นเป็นดั่งเทพนักรบในทุกแบบ และกระนั้นข้าพยายามสู้กับตนเองที่อยากจะดึงดาบออกมา การแสดงกำลังอย่างหุนหันพลันแล่นของเขานั้นเป็นอันตรายต่อเราทุกตน แต่ในท้ายที่สุด มันก็คือหน้าที่และความไม่หวาดหวั่น ที่ทำให้อารมณ์ของข้ายังคงคงที่เอาไว้ ด้วยความเคารพอย่างถึงที่สุดท่านลอร์ด ท่านเองก็ทราบกฎดี กองร้อยเดียวที่สามารถเข้าไปบัลลังก์ได้ ได้แค่ครั้งละหนึ่งกอง ยกเว้นจะได้รับคำสั่งโดยตรงจากท่านลอร์ดแซงกวิเนียส และข้าไม่ได้รับคำสั่งนั้น ความเกรี้ยวกราดของไพรมาสนั้นราวกับตัวตนอันแสนจะป่าเถื่อนเจ้าอย่ามาปฏิเสธข้า นี่เป็นหนแรกในหลายสัปดาห์ มันเงียบงัน ข้ารู้ได้โดยไม่ต้องมองไปยังทุกดวงตาที่อยู่รอบพวกเรา ข้าต้องเลือกให้ดี หากข้าถอย ความเป็นระเบียบของที่นี่จะถูกทำลาย แต่หากข้าปฏิเสธพญาราชสีห์ ข้าก็เสี่ยงที่จะทำลายพันธมิตรครั้งนี้ลง ข้าไม่อาจขัดคำสั่งของบิดาข้าได้ ได้โปรดรอที่นี่ก่อนท่านลอร์ด ข้าจะส่งฎีกาถึงพระองค์ให้ท่านได้เข้าไป อย่าช้านักเล่า เขาคำราม ข้าหันกลับออกมาจากราชสีห์เข้าไปยังห้องนิรภัยด้านหลังของข้า เปิดระบบวอกซ์เข้าไปยังเหล่าแซงกวินารีการ์ด กระซิบบอกพวกเขาที่กำลังตั้งแถวจัดฝูงชนอยู่ด้านหน้าอีกหน ยันพวกเขาเอาไว้ก่อน ห้ามใครก็ตามผ่านแนวเข้ามาได้ ย้ำ ห้ามผู้ใดเข้า ข้านั้นออกมาจากห้องรับแขก และเข้าไปยังห้องมุก ความกว้างและความสูงของมันมีเพียงไม่กี่สิบฟุต กระจกใสของหน้าต่างวิ่งไปตามความยาวของกำแพงทั้งสองข้างของข้า ใจกลางของช่องว่างถูกติดตั้งเป็นรูปเคารพขององค์จักรพรรดิ องค์จักรพรรดิพระองค์เดียว นี่ไม่ใช่ของชิ้นที่ดีที่สุดของเจ้าแห่งมนุษยชาติที่ข้าเคยพบเห็นมา แต่มันก็เป็นมากกว่าแค่เพียงเครื่องประดับเท่านั้น ชนวนอยู่ในหินอ่อนระเบิดลูกปัดมันพร้อมที่จะระเบิดออกมา ข้ามองอีกหนไปที่หน้าต่าง จินตนาการถึงกระจกพวกนี้มันได้กระจัดกระจายเป็นดั่งรูปปั้นที่ระเบิดออกมาจากการจุดชนวนที่ไม่อาจมองเห็น ข้านึกภาพสะเก็ดระเบิดที่พุ่งผ่านอากาศฉีกเนื้อเฉือนหนังและสังหารเหล่าผู้รุกราน ข้านั้นรับรู้ถึงอาการเย็นเฉียบที่วิ่งไปทั่วกระดูกสันหลังของข้า โลหิตนั้นจักดึงเราจากช่วงเวลาที่เข้าตาจน ข้ากระซิบไปที่เงามืด ห้องแห่งนี้ มันก็เหมือนทุกห้องในป้อมปราการแห่งเฮรา มันเป็นดั่งใจกลางคล้ายกับกาลิมาน เย็นเฉียบ ถูกคำนวณอย่างดี เพื่องานอันสมบูรณ์ ประดับประดาไปด้วยเครื่องประดับพอเหมาะเพื่อลดความเกรงใจของแขกที่มาเข้าร่วม ข้านั้นปล่อยให้ตนเองเป็นดั่งคนโง่อยู่พักหนึ่ง เพื่อจะได้พักผ่อนสักครู่ก่อนจะเดินผ่านประตูอันแสนหนักอึ้งด้านหน้าและเข้าไปในห้องบัลลังก์ที่อยู่ในห้องถัดไป ข้าเข้าพบบิดาของข้าทันทีที่ข้าเข้าไป ก้มหัวขณะที่ข้าก้าวข้ามผ่านธรณีประตู ท่านลอร์ดแซงกวิเนียส นี่คือห้องบัลลังก์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งที่สองของเฮรา มันเป็นห้องโถงยาว ตัวเพดานนั้นถูกยึดไว้สูงด้วยเสาหินแกรนิตที่เรียงกันเป็นแถว และตัดลงมาใจกลางอันเป็นพรมสีชาด ห้องบัลลังก์หลักนั้นเป็นห้องของกาลิมาน เพราะเขานั้นคือเจ้าแห่งอัลตมา แม้แต่องค์จักรพรรดิพระองค์ใหม่ พระบิดาของข้านั้นไม่ยอมหมิ่นเกียรติของเขาด้วยการยึดห้องบัลลังก์แห่งนั้น ไม่เลย นี่มันมากกว่าแค่การให้เกียรติเพียงเท่านั้น ตำแหน่งนั่งนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับแซงกวิเนียส สิ่งที่ยังคงอยู่ นี่คือการประท้วงของเขา มันเป็นการคัดค้านอย่างเงียบๆ ต่อบทบาทที่เขาแทบไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องยอมรับมัน บิดาของข้านั่งอยู่ที่ท้ายห้อง ยึดมั่นบนบัลลังก์ของเขา ปีกของเขานั้นถูกหุบเอาไว้อย่างแน่นไว้ด้านหลัง ซุกเข้าไปในช่องว่างระหว่างเก้าอี้ ข้าบอกเจ้าแล้วไง แอสคาริออน มันไม่ใช่เรื่องจำเป็นเลยที่เจ้าต้องมาก้มหัวให้ข้าที่นี่ ข้ายืดตัวตรงตอบ ข้าจะพยายามระงับความไม่เชื่อฟังของตัวข้าเอง ท่านลอร์ด แซงกวิเนสลุกขึ้น เดินลงมาจากขั้นบันไดหินอ่อน เข้ามาหาข้า เกราะอกของเขาสะท้อนแสงสีทอง ปีกของเขากางออกจากด้านหลัง ราวกับเป็นผ้าคลุมหิมะอันแสนบริสุทธิ์ ข้าพยายามลดสายตาของข้าลง เจียมตัวจากความยิ่งใหญ่ของเขา หากความหวังเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เขาก็คงจะเป็นตัวตนที่แสดงถึงสิ่งนั้นอย่างแน่แท้ หนนี้มีปัญหาใดเล่า ถึงทำให้เจ้ามาหาข้า เขาถาม ใบหน้าของเขานั้นมันอ่านความคิดไม่ได้ แม้นว่าข้าจะรู้จักเขามามากพอที่จะรับรู้ถึงความเหนื่อยล้าในน้ำเสียงของเขา เหล่าลีเจียนที่มารวมกันในหนนี้ มันเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อน ข้ารายงาน ซาดอนคาราซิซอนแห่งไอรอนแฮร์ต้องการจะเข้าเฝ้า เชกเช่นเดียวกันกับเซอร์เจนลาวจากลีเจียนที่ 7 และเหล่าบุตรแห่งคาน เช่นเดียวกับอีกมากมายที่เป็นพวกอัลตรามารีนส์ของท่านกาลิมานและเหล่าเจ้าหน้าที่ แม้ว่าข้าไม่อาจอยู่ในสำนึกที่จะทำให้พวกเขาเข้าพบท่านได้ คนใดคนหนึ่งอาจจะกำลังดำเนินการเพื่อดำเนินการคุกคามอันเลวร้ายบางอย่างที่เราเองก็ไม่อาจจะรับรู้ได้ขอรับ เขาถอนหายใจ แต่ข้านั้นไม่อาจจะปกครองหลังกำแพงของความเชื่อใจไม่ได้หรอก เช่นนั้นเราคงต้องเพิ่มมาตรการความปลอดภัยขอรับ ให้เราแซงกวินารีการรับความเสี่ยงแทนท่าน ให้พวกเราเป็นดั่งผู้ป่าวประกาศคำประกาศสิทธิ์ของท่าน Sanguinius คิดพิจารณาอยู่นาน ยอมได้ ข้าอนุมัติ ข้าพยักหน้า และกำลังจะหันกลับ ช้าก่อน เขาเรียก มันมีสิ่งอื่น แอสคาริออน เอ่ยออกมาเถิด สิ่งที่อยู่ในใจของเจ้า ข้าได้แต่หวังกับบาอัลว่าข้ายังสวมใส่หน้ากากอยู่ เพราะใบหน้าของข้ามันไม่เคยโกหก พญาราชสีห์ขอรับ ข้าหยุด พยายามเลือกคำที่ดีที่สุด การหลบหนีไปได้ของเคิร์ส มันทิ้งรอยแผลให้กับเขา ข้ากลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ และบังคับให้คำที่เหลือออกมาจากปากของข้า นิ้วของเขานั้นยังคงกำดาบไว้แน่น ใบหน้าของแซงกวิเนียสมืดมนในทันใด ความภักดีของ brother ของข้านั้นไม่ใช่สิ่งที่ต้องมาสงสัย เขาคือเจ้าแห่งปฐมลีเจียน เขานั้นมิอาจจะถูกตำหนิได้ ข้าหาได้สงสัยต่อเจตนาของเขาขอรับท่านลอร์ดข้าตอบ แต่การตัดสินของเขานั้นจะเป็นเยี่ยงไร ปล่อยมันไปเถิด แอสคาริออน แซงกวิเนียสบินขึ้นไปบนอากาศ โดยการสะบัดปีกเพียงแค่ครั้งเดียว เขาก็ส่งร่างของเขาบินไปยังเงามืดของเพดานของห้อง ในการหายไปของเขานั้น ข้าเอาแค่เพียงกำปั้นของข้าทุบเกาะอก และทำความเคารพแด่บัลลังก์ มันเป็นในยามนั้นเองที่ข้ารับรู้ว่าดาบยาวที่ควรวางพักไว้ตรงนั้นในตอนที่ข้าเข้ามามันได้หายไป เกียรตินี้มันควรเป็นท่านแอสคาริออน มันเหมาะสมกับท่านว่าไม่เลยอาราทรอน ข้าตอบแย้ง อย่างมั่นคงและส่ายศีรษะของข้าเอง ข้ามิอาจเป็นทั้งผู้ป่าวประกาศสิทธิ์และเป็นทั้งผู้ปกป้องบิดาของข้าในเวลาเดียวกันได้ พวกเจ้าทั้ง10นั้นคือยอดฝีมือแห่งแซงกวินารีการ์ดเป็นแบบอย่างของมรดกแห่งบาอัลเป็นเหล่านักรบกลุ่มแรกท่ามกลางลีเจียนของท่านแซงกวิเนียส เกียรติยศนี้ควรเป็นหนึ่งในพวกเจ้า ข้าปล่อยให้ดวงตาของข้ามองไปยังเหล่าเทวทูตโลหิตทั้ง10ตนที่ยืนอยู่ในห้องเดียวกันกับข้า ข้าได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเขาสูญเสียโลหิตและเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่าหวาดกลัวเกินกว่าจะจินตนาการได้ พวกเขาคือพี่น้องร่วมรบ พวกเขาคือสหายคู่ใจ และข้าต้องส่งพวกเขาสู่วิถีอันแสนโหดร้าย โดยไม่มีการคิดครั้งใหม่ กระนั้นสิ่งที่ข้าของพวกเขานั้นมันกลับกดดันวิญญาณของข้าแล้วก็เกราะเท้าที่กระทืบลงมาที่คอของข้าเอง ฮาคาเอลพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม เช่นนั้นก็ให้พวกเราตัดสินกันเอง เขานั่นคือตนแรกที่ก้าวออกมาด้านหน้า เป็นสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอด ดวงตาของเขาจับจ้องมาที่ข้า แต่เราหาได้เอ่ยสิ่งใด ขณะที่เขานั้นดึงเอาแผ่นม้วนกระดาษออกมาจากมือของข้าและคลี่มันออก เขาถือมันให้เหล่า brother ของเขาได้มองเห็น แผ่นนั้น ถูกย้อมด้วยเลือดเพียงหยดเดียว หยดเลือด ของเขาทีละตนเหล่านักรบตนอื่นต่างทำตาม จนกระทั่งอาราธรหยดโลหิตของเขาลงบนมัน เขานั้นพยักหน้าในความเงียบงันและกลับไปยืนเคียงข้างฮาคาเอล ข้าดึงเอาม้วนกระดาษกลับมาจากพวกเขาย้ายไปยังแท่นบรรยาย บนนั้นมีถ้วยโลหะบรรจุน้ำหมึก ขนนกที่แสนเรียวเล็ก และถ้วยทองคำ ขนนกนั่น มันงดงาม เป็นขนนกที่ขาวบริสุทธิ์ มันถูกดึงออกมาจากปีกของท่านแซงกุเนียส ด้วยตัวของท่านเอง ด้วยคำเขียนจากร่างของท่านบิดาของเราข้าเอ่ยด้วยโลหิตของเขามันจะถูกจดจำ บ่อหมึกนั่นมันอุ่น โลหิตภายในนั้นมันร้อนเพื่อไม่ให้มันแห้ง ข้าปลดเอาถุงมือของข้าออกดึงเอาขนนกและจุ่มมันลงไปในอ่าง ด้วยการลาก ข้าบรรจงใส่รายชื่อของอาราธอนและฮาคาเอลลงบนแผ่นม้วนกระดาษนั่น และด้วยโลหิตของเรา มันจะเป็นเกียรติอันสูงส่ง ข้าวางผ้าผืนนั้นลงไปในถ้วยและวางเอามีดไว้บนฝ่ามือของข้า ข้ากำมันแน่นจนรีดเอาหยดโลหิตไหลลงไปในถ้วยนั้น เหล่าแซงกวินารีการ์ดอีก8ตนผู้ที่ต้องออกไปต่างก็ทำเช่นเดียวกัน รวมโลหิตของพวกเขาเข้ากันกับของข้า ข้ารอจนพวกเขานั้นเสร็จสิ้นก็จะเอาเทียนใส่ลงไปในถ้วย มันส่องสว่างออกมาเป็นแสงสีน้ำเงินแผดเผาม้วนกระดาษจนกลายเป็นเถ้าธุลี ข้าใช้นิ้วของข้าคว้านเอาเศษเถ้าและโลหิตเข้าไปในปาก ปิดปากของข้าให้รับรสที่ทั้งขมและเผ็ดร้อน แต่ก็ไม่ถึงกับ กินมันไม่ลง ความคิด สร้างความแข็งแกร่งให้แด่ข้า ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ข้าทนทานต่อรสชาติอันแสนจะขมขื่น ข้ากลืนมันลงไป ใช้ลิ้นของข้าลากเอาเถ้าธุลีในปากลงไปในคอ มันจบแล้วข้าเอ่ย ขอให้ท่านแซงกุเนียสอวยพรให้ความเข้มแข็งของพวกเราอยู่ไปตลอดกาล ความรุ่งโรจน์แด่บาว ที่เหลือต่างตะโกนออกมาอย่างพร้อมเพรียง เหล่านักรบแซงกุนารีกา8ตนทำความเคารพและเดินออกไปจากห้องโถง ทิ้งข้าไว้เพียงลำพังกับอาราธร และฮาคาเอล ข้ายืนอยู่พักหนึ่ง ไม่ขยับ ถูกยึดเอาไว้ด้วยคำถาม มันจะเป็นเช่นไรเมื่อข้าต้องมายืนที่นี่ เพื่อจัดการสองนักรบของข้าด้วยมือของข้าเองการกระทำของข้านั้นเกิดมาจากความจำเป็นหรือเป็นเพราะความวิตกกังวลกันแน่โลหิตที่ข้าจะต้องทำให้มันหลั่งไหลมันเหมาะสมแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ ข้ามองเข้าไปในตัวข้าเองเพื่อหาคำตอบ และก็พบเพียงกับ ความว่างเปล่า ที่ทิ่มแทงความสงสัยนั้น บางทีแล้วข้าลำพึง ยามที่ข้าได้ตายแล้วก็จากไป โลหิตและกระดูกของข้าจะไม่หลงเหลือสิ่งใดนอกจากฝุ่นในสายลม ประวัติศาสตร์อาจจะถามคำถามนี้อีกหน หากว่ามันเป็นเช่นนั้น เช่นนั้นแล้วข้าหวังว่ามันคงถามมาพร้อมกับคำตอบ ข้ายื่นมือออกไป ยื่นฟืนสองท่อนไปที่อาราธอนและฮาคาเอล ขอให้โลหิตนำทางพวกเจ้า พญาราชสีห์เดินเข้ามาหาข้า ดวงตาของเขาหรี่ลง นี่มันบ้าอะไรกัน เขาถาม ชี้นิ้วของเขาชี้ไปยังร่างในกรอบทองคำที่นั่งบนบัลลังก์ นั่นไม่ใช่แซงกวิเนียส ข้างกายของเขาเหล่ากองเกียรติยศในกรอบเดดวิงต่างกำอาวุธของตนเองแน่น ข้านั้นแบมือของข้าอย่างสงบ เอ่ยออกมาอย่างใจเย็นและชัดเจน ท่านเอ่ยถูกแล้ว เราไม่ได้พยายามที่จะปกปิดตัวเองด้วยคำโกหก ความคล้ายกันของเขาต่อบิดาของเราคือการที่เกิดมาเพื่อได้รับความเคารพเพียงเท่านั้น นิ้วโป้งของราชสีห์กำแน่นเข้าไปในกำปั้น brother ของข้าอยู่ที่ใด เขาสั่ง ด้วยความเคารพข้าตอบ หากว่าองค์จักรพรรดิแซงกวิเนียสต้องการให้ท่านทราบ พระองค์จะเป็นผู้ตรัสกับตัวท่านเอง เจ้าจงบอกข้ามาบัดเดี๋ยวนี้ ดวงตาของเขานั้นราวกับเป็นถ่านที่กำลังลุกเป็นไฟ ข้ามองจ้องกลับ แต่ก็ตอบง่ายๆข้าทำไม่ได้ เขานั้นเดินเข้ามาใกล้ข้าขณะที่อารมณ์ของเขากำลังคุกรุ่นอย่างเต็มที่ หัวใจของเจ้ามันแข็งแกร่งราวเหล็กกล้าเทวทูต ความโกรธของเขามันเต็มเปี่ยม การข่มขู่นี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ดาบของข้าจะแทงทะลุมันแน่ เหมือนกับอีกพันตนก่อนหน้านี้ ท่ามกลางรอยย่นแห่งความโกรธบนใบหน้าของเขารอยเกลียดเนื้อดิบๆที่ดึงดูดความสนใจของข้า บาดแผลนั่นมันเล็ก รอยฉีกขาดเล็กๆนี่มัน ไม่สิ ข้ารับรู้ว่าดวงตาของข้านั้นเบิกออกเมื่อข้ารู้แล้วว่านั่นไม่ใช่แผลธรรมดา มันคือการหยามเกียรติ ความอัปยศที่กระทำด้วยปลายดาบ ไม่มีนักรบลีเจนนารีตนใดสามารถทิ้งรอยแผลเป็นให้กับพญาราชสีห์แบบนี้ได้ ข้าหยุดอย่างสุภาพ หายใจเข้าลึก แล้วก็ตอบไป ข้านั้นหาได้หวาดกลัวต่อความตายขอรับท่านลอร์ด ไม่ว่าจะเป็นหัตถ์ของท่าน หรือจากผู้อื่น หน้าที่ได้ขอให้ข้าทำสิ่งที่มันเลวร้ายกว่าการโยนข้าเข้าไปหลุมแห่งหายนะไปไกลโขนัก เขาเคารพข้าอย่างเย็นเฉียบ ซึ่งมันก็รู้สึกเหมือนดังว่ามันช่างเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดของชีวิตของข้า จากนั้นเขาพยักหน้า ซึ่งดูเหมือนจะเป็นความเคารพที่ไม่เต็มใจเท่าไหร่นัก หากว่า brother ของข้าเข้าใจหน้าที่ถึงเพียงนี้ เขาเดินผ่านข้าไป วางเท้าของเขาลงบนที่วางเท้าของบัลลังก์และจะให้ข้าทักทายผู้ป่าวประกาศคำประกาศสิทธิ์ตนนี้เยี่ยงไร ข้าซ่อนรอยยิ้มของข้าไว้ หากว่าท่านจักพอใจท่านลอร์ด ท่านสามารถเรียกเขาว่า แซงกวินอร์